กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel บิลลี่บ้านผลบอลกับการวิเคราะห์บอลและฟันธงฟุตบอล และแจกทีเด็ดฟรีๆให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแจกทีเด็ด ประจำวันศุกร์แห่งชาติครับ วันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 เผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเองนะ ก็หลายๆ คนที่ยังกำลังหาเงินนะอยากได้เงินไปเที่ยวปีใหม่เที่ยวสิ้นปีหรือว่ามี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะ ก็อย่าลืมมาติดตามฟุตบอลใน channel บิลลี่บ้านผลบอลของเราด้วยนะครับ เอาละครับไปเริ่มกันที่ทีเด็ดคู่แรกกันเลยนะครับ เป็นในส่วนของฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับ คู่ระหว่างเกษตรศาสตร์ FC พบกับสมุทรปราการคัสตอมหรือว่าชื่อล่าสุดของเขาเนี่ยนะจะเป็นคัสตอมยูไนเต็ดแล้วนะครับ โดยคู่นี้ครับจะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับ ในเวลา 18 นาฬิกาที่บ้านของเกษตรศาสตร์ FC นะครับ โดยแฮนดิแคปคู่นี้ออกมาเกษตรศาสตร์ต่อเสมอนะครับ ดูผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าฟุตบอลไทยลีก 2 เพิ่งเตะมา 3 นัดนะครับ นัดนี้จะเป็นนัดที่ 4 เพราะฉะนั้นเราไปดูกันแค่ผลงาน 3 นัดหลังสุดก็พอนะครับ เนี่ยครับอย่างในภาพเลยครับว่าผลงาน 3 นัดหลังสุดเนี่ยเราวิเคราะห์กันอย่างละเอียดไปเลยนะครับ ภาพรวมก็คือแพ้1ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ เป็นแบ่งเป็นในเหย้าเนี่ยชนะ 1 แล้วก็ไปเยือนแพ้รวด 2 เกม ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ชนะเป็นภาพรวมเป็น 33%แบ่งเป็นเหย้า 100%แล้วก็เยือนเนี่ยแพ้รวดก็คือ 0%นะครับ เฉลี่ยการทำประตูต่อนัด 2.33 นะครับ แบ่งเป็นเหย้า 1 ลูกแล้วก็ เยือน 3 ครับความ clean sheet อยู่ที่ 33%นะครับสำหรับเจ้าบ้าน ถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานเล่นในบ้านได้ดีแทบจะทุกฤดูกาลนะครับ ส่วนผลงานทีมเยือนครับคัสตอมยูไนเต็ดหรือว่าศุลกากรนั่นเองนะครับ ฟอร์ม 3 นัดหลังสุด แบ่งเป็นแพ้ 2 นะครับ แล้วก็เสมอ 1 เล่นในบ้านเนี่ย 2 เกมครับ แพ้ 1 เสมอ 1 แล้วก็เรียกว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยก็คือชนะใน 0%เลยครับไม่ว่าจะเหย้าจะเยือนนะครับ ส่วนแพ้เนี่ยถึง 2 เกม เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่วันนี้บุกมาเยือนเกษตรก็น่าจะยากนะครับ ที่จะสามารถเก็บแต้มออกไปจากถิ่นเกษตรศาสตร์ FC ได้ โดยผลงานการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ ใน 8 นัดหลังสุดเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรครับ เอาชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้คัสตอมยูไนเต็ด 4 นัด ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเกษตรชนะ 25%เสมอ 25%แล้วก็แพ้ให้กับคัสตอมถึง 50%นะครับโดยเกมสุดท้ายที่เจอกันก็คือเกมในบอลลีกเนี่ยแหละครับไทยลีก 2 เมื่อวันที่3ขออภัยครับ เมื่อวันที่ 18 เดือนมีนาปี 2023 ซึ่งเกษตรศาสตร์ก็เปิดบ้านพ่ายกับคัสตอมยูไนเต็ดไป 1-2 นั่นเองนะครับ ถ้าจะถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่านัดนี้นะใครมีโอกาสชนะมากกว่า เอาแค่ผลงานในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าเกษตรศาสตร์ FC มีโอกาสชนะถึง 33%นะครับ ไปดูตารางกันอีกสักทีครับ ตอนนี้เนี่ยเกษตรศาสตร์ FC อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ ส่วนศุลกากรยูไนเต็ดหรือว่าคัสตอมยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับ 17 ของตารางรองบ๊วยเลยนะครับ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้เกษตรศาสตร์ต่อเสมอ การเจอกันของทั้งสองทีมส่วนใหญ่ออกมาในรูปแบบของบ้านใครบ้านมันนะครับ การเล่นในบ้านของทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะไม่แพ้นะครับ แล้ววันนี้เกษตรศาสตร์ FC เล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็เสียงเชียร์นะครับ แล้วก็ความคุ้นชินของสนาม ฉะนั้นราคาออกมาต่อเสมอเนี่ยรอยิ้มได้เลย ฟันธงเกษตรเก็บ 3 แต้มอย่างแน่นอนสำหรับไทยลีก 2 คู่นี้ และคู่ถัดมาครับมาต่อกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเวลาตี 2ตรง ก็จะเข้าสู่ในวันที่ 2 กันยายนนั่นเองนะครับลูตันทาวน์จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เวสต์แฮมต่อครึ่งควบลูกนะครับโดยเกมนี้ครับจะเป็นนัดที่ 3 ในฤดูกาลของลูตันทาวน์ส่วนเวสต์แฮมจะเตะเป็นเกมที่ 4 แล้วนะครับ โดยสถิติ 2 นัดแรกในฤดูกาลของลูตันทาวน์เนี่ย2เกมโดนยิงไปถึง 7 เม็ดนะครับ โดยนัดแรกแพ้กับไบรตันไป 4-1 ส่วนสัปดาห์ที่ 2 ที่พวกเขาจริงๆ แล้วมีคิวที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยเลื่อนนะครับ เลยต้องไปแข่งในเกมที่ 3 เป็นนัดที่ 2 ซึ่งบุกไปเยือนเชลซี แล้วบทสรุปโดนยิงไป 3-0 ทำให้พวกเขาตอนนี้แข่งไป 2 นัดแพ้รวดนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือชนะ 0%ครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 100%เฉลี่ยเนี่ยตอนหนึ่งเกมโดนยิงไปถึง 4 ลูกเลยนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับ เปิดหัวซีซั่นนะครับด้วยการเสมอบอร์นมัธไป 1-1 นัดที่ 2 ครับ เปิดบ้านรับกันมาเยือนเชลซีเอาชนะไปได้ 3-1 แล้วก็นัดที่ผ่านมาครับบุกไปเยือนไบรตันแล้วสามารถบุกไปชนะได้ถึง 3-1 เลย มาดูกันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับ ภาพรวมก็คือเสมอ 1 ครับ แล้วก็ชนะได้ถึง 2 เกม แบ่งเป็นชนะนอกบ้าน 1 นัด แล้วก็ชนะในบ้าน 1 นัดนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วชนะถึง 67%แบ่งเป็นเหย้า 100%แล้วก็เยือน 50%เฉลี่ยการทำประตูต่อ 1 เกมอยู่ที่ 3.33 ลูกนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่มีการทำประตูได้สูงที่สุดทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับสถิติคลีนชีตยัง 0% ครับ เพราะว่ายังถือว่าโดนยิงทุกเกมอยู่นะครับ เฉลี่ยก็เกมละ 1-2 ลูกนะครับ ผลงานเจอกันเนี่ยเคยเจอกันครั้งเดียวครับ เพราะว่าทั้ง 2 ทีมไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ เพราะอยู่คนละลีกครับ แล้วก็ทางด้านของลูตันทาวน์ก็เพิ่งมีโอกาสที่จะขึ้นชั้นมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ เพิ่งจะได้เล่นพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งหนึ่งนัดที่เคยเจอกันเนี่ยเป็นในส่วนของรายการ club friendly หรือว่าอุ่นเครื่องสโมสรนะครับ นัดนั้นเสมอกันไป 1-1 โดยเกมนั้นเตะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 2022 เมื่อวันที่ 23 เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะสรุปและฟันธงกันนะครับสำหรับคู่นี้ โดยตอนนี้ครับเวสต์แฮมผลงานดีโคตรๆเลยครับอยู่ในอันดับ 2 ของตารางเลย แข่งไป 2 นัดครับขออภัยครับแข่งไป 3 นัดครับชนะได้ถึง 2 นัด แล้วก็เสมอ 1 เกมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม ส่วนทางด้านน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์ครับแข่งไป 2 เกมแพ้รวดนะครับยิงไป 1 เสียไปถึง 7 ตอนนี้ดูในอันดับ 19 ของตารางรองบ๊วยเลยแม่ก็ต้องบอกว่าต้องให้เวลานิดหนึ่งนะครับสำหรับน้องใหม่อาจจะเครื่องยังไม่ฟิตเลยยังสตาร์ทไม่ติดนะครับรออีกนิดนึงนะฤดูกาลสักกลางๆฤดูกาลอาจจะได้เห็นผลงานที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าจะกู่ไม่กลับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีเรามาสรุปและฟันธงคู่นี้กันเลยนะครับลูตันทาวน์พบเวสต์แฮมเวลา 2:00 ตรงคืนนี้ราคาเวสต์แฮมต่อ 0.75 ในลีกสูงสุดนะครับของทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันเลยครับวันนี้น้องใหม่อย่างลูตันทาวน์ได้เปรียบแค่เล่นในรังของตัวเองเท่านั้นที่เหลือเป็นรองอย่างแน่นอนครับทั้งประสบการณ์และตัวผู้เล่นที่เวสต์แฮมเหนือกว่าทุกขุมกำลังและที่สำคัญปีนี้เวสต์แฮมมาแรงมากครับออกสตาร์ท3เกมได้อย่างยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครเลยส่วนทางเจ้าบ้านเนี่ยลูตันทาวน์เนี่ยออกสตาร์ทมาแพ้รวดเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับกดต่อทีมเยือนไปได้เลยชนะอย่างแน่นอนฟันธงเวสต์แฮมแหลมเลยคู่ต่อไปครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีที่จะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมบิ๊กพี่บิ๊กของศึกบุนเดสลีกานะครับจะพบกับทางด้านน้องใหม่อย่างไฮเดนไฮม์เกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อถึงลูกครึ่งควบ2เลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมในลีกเกมที่ 3 ของทั้ง 2 ทีมไปดูผลงาน 2 เกมแรกในลีกของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์กันก่อนเลยนะครับ เกมแรกครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโลนและก็สามารถเอาชนะไปได้ 1-0 โดยเกมที่ 2 ครับบุกไปเยือนทางด้าน FC โบคุมและสามารถบุกไปยันเสมอได้ที่1-1 ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะพอไปวัดไปวาได้นะครับเพราะ2เกมเนี่ยยังไม่แพ้ใครแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านผลงานของไฮเดนไฮม์น้องใหม่นะครับเกมแรกเนี่ยบุกไปเยือนวอฟบวกแล้วก็โดนวอฟบวกเนี่ยรับน้องไปเลยนะครับโดนอัดไป2เม็ด แล้วก็เกมที่2พวกเขาเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์ครับก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บแต้มแรกในประวัติศาสตร์ได้นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป2-3 แต่ก็ถือว่า เริ่มที่จะทำประตูได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าก็น่าจะไม่ถึงกับตั้งรับแบบ 100% นะครับสถิติที่เคยพบกันของทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกัน1เกมเมื่อ9ปีที่แล้วนู่นเลยครับ19 กรกฎาคม 2557 เป็นฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรไฮเดนไฮม์ครับก็เปิดบ้านพ่ายกับดอร์ทมุนด์ไป3-4 ไปดูกันที่ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านครับอยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง แข่งไป 2 เกม ชนะ 1 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะครับ ยิงได้ 2ขออภัยครับยิงได้ 4 โดนไป 2 มี 4 คะแนน ส่วนทีมเยือนไฮเดนไฮม์แข่งไป 2 นัดแพ้รวดนะครับยังอยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ แข่งไป 2 เกมแพ้รวด ยิงได้ 2 แล้วก็เสียไปถึง 5 ลูก ซึ่งถ้าดูกันที่แนวโน้มผู้ชนะนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ของเกมนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีแนวโน้มชนะถึง 78% เสมอเพียงแค่ 13 และแพ้เนี่ยมีโอกาสแพ้เพียงแค่ 9% นะครับเรามาสรุปและฟันธงคู่นี้กันเลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบไฮเดนไฮม์น้องใหม่บุนเดสลีกาในเวลา 1:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ราคาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อ 1.75 โดยเกมนี้ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยออกสตาร์ทในลีกมาได้ดี ชนะมาแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมาก การเล่นในบ้านเป็นจุดเด่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในทุกฤดูกาลนะครับพอชนะมาตลอด ส่วนไฮเดนไฮม์เองเนี่ยการออกมาเยือนยังสะกดคำว่าชนะและเสมอไม่เป็นแพ้รวด เพราะฉะนั้นวันนี้ราคาออกมาดอร์ทมุนด์ต่อ 1.75 เหมือนจะเยอะนะครับแต่วันนี้ก็น่าจะผ่านได้และผมมั่นใจว่ายิงเกินเรทยิงเกินแฮนดิแคปนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องคิดเยอะเช่นกันครับคู่นี้ฟันธงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลุ้น3แต้มและยู่ยิงยับอย่างแน่นอนเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับฟังการวิเคราะห์และฟันธงไปแล้ว3คู่ถ้าเกิดปวดฉี่นะครับสามารถกด pause กดหยุดแล้วไปเข้าห้องน้ำและกลับมาฟังทีเด็ดฟรีๆของผมใหม่ได้นะต้องบอกว่า ทุกคู่เนี่ยคัดมาเนื้อๆเน้นๆผ่านการวิเคราะห์แล้วก็มั่นใจแล้วนะครับที่จะนำมาให้คุณผู้ชมทุกคู่ต้องมั่นใจจริงๆว่าจะสามารถทำกำไรให้ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับยังมีทีเด็ดอีก2คู่ให้ได้รับชมรับฟังกันนะว่าแต่ตอนนี้มาบอกคุณผู้ชมก่อนเผื่อคุณผู้ชมจะลุกไปฉี่ไปอะไรก่อนก็สามารถทำได้เลยนะครับไปเข้าห้องน้ำก่อนได้และกลับมาฟังกันต่อครับซึ่งอีก2คู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งเด็ดและโดนเช่นกันนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่4เลยนะครับ เป็นในส่วนของฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีผมเลือกคู่นี้ครับ AS โรม่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AC มิลานแชมป์เก่าจากซีซั่นที่แล้วนะครับคู่นี้จะเตะกันเวลา 1:45 น.เป็นเกมในลีกเกมที่3ของทั้ง2ทีมนะครับคู่นี้ AC มิลานบุกมาต่อเสมอครับ ถือว่าแฮนดิแคปนี้นี่น่ารักน่าลุ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมกันเลยครับ ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านโรม่านะครับ2เกมแรกในลีก เกมแรกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแรนิตาน่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ยังสามารถอยู่รอดในลีกสูงสุดได้อยู่นะครับแต่ว่าโรม่าครับก็เปิดบ้าน ทำได้เพียงเสมอกับซาแลนิตาน่า2-2 เท่านั้นนะครับและเกมที่2ครับบุกไปเยือนทางด้านเวโรนาก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มแรกในซีซั่นนี้ได้นะครับโดยพวกเขาบุกไปพ่ายถึง2-1 แม้ว่าเกมนี้จะมีใบแดงเกิดขึ้นเป็นในส่วนของเวโรนาที่โดนใบแดงไปก็ตามนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมิลานครับ2เกมแรกในลีกเกมแรกพวกเขาบุกไปเยือนโบโลญญาแล้วบุกไปสามารถเอาชนะได้ 2-0 แล้วก็กลับมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโนก็ยิงถล่มโตริโนไปอีก4-1 2 นัดเนี่ยมี6คะแนนเต็มเป็นจ่าฝูง ยิงได้ถึง6เม็ดนะครับแล้วก็เสียไปแค่1ลูกให้กับโตริโนเพียงเท่านั้นไปดูกันที่สถิติการพบกัน5นัดหลังสัตว์เอ้ยขออภัยครับหลังสุด <laughs> กันนะครับโอ้โหอะไรของผมเนี่ยแม่เอาฮากันซะแล้วเนี่ยครับผลของการตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับเพื่อมาเสิร์ฟทีเด็ดแต่เช้าตรู่ให้กับคุณผู้ชมครับก็อาจจะมีเบอร์มีมึนกันบ้างครับแม่ไม่ได้ตั้งใจนะมันเผลอไปหลังสัตว์เองเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ไปดู5นัดหลังสุดกันครับย้อนไปนู่นเลยครับปี64เกมนั้นโรม่าพ่ายให้กับมิลานไป1-2นะครับ แล้วก็นัดที่2ก็ยังแพ้ในปีเดียวกันนะครับก็ยังแพ้ให้กับมิลานไป 1-2 มาปีที่แล้วครับปี 2022 หรือปี 2565 นะครับมิลานเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไป 3-1 และเกมที่2มิลานก็ยังเสมอกับโรม่าได้ 2-2 ส่วนเกมล่าสุดที่พบกันนะครับปีนี้ครับโรม่าเปิดบ้านเสมอมิลานไปได้1-1 โดยสรุปครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันโรม่ายังไม่สามารถเอาชนะมิลานได้เลยนะครับ5นัดเนี่ยเสมอ2และแพ้ไปถึง3ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ มาต่อกันที่แนวโน้มผู้ชนะของเกมนี้กันนะครับ โดยทางเว็บเนี่ยให้โรม่ามีโอกาสชนะ 34% เสมอ 30% และมิลานมีโอกาสที่จะบุกมาชนะ 36% นะครับแม่แต่ว่า ผมแอบค้านเล็กๆนะผมกับรู้สึกว่าสถิติมันออกมาแบบนี้มิลานน่าจะมีโอกาส ที่จะบุกมาชนะได้มากกว่านี้นะสำหรับผมเนี่ยผมให้ไปที่ 50% เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เสมอเนี่ยมีโอกาส 30% ผมให้มิลานมีโอกาสแพ้โรม่าแค่ 20% พอแล้วกันนะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันนะครับหลังจากผ่านไป2เกมเนี่ยมิลานเองครับยังอยู่ในอันดับที่1ของตารางแข่ง2นัดชนะ2ได้ถึง6และก็เสียไปแค่1นะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านโรม่าวันนี้อยู่ในอันดับที่13ของตารางครับแข่งไป2เกมยังชนะไม่ได้ครับเสมอ1และแพ้1ยิงไป3เสียไป4เลยนะครับเรามาสรุปและฟันธงสกอร์คู่นี้กันเลยนะครับ เอสโรมาพบกับเอซิมิลานเตะ 1:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ราคาเอซิมิลานบุกมาต่อเสมอนะครับ ถือว่าเป็นเกมใหญ่เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ของเกาโชเซเรียอานะครับ โดยที่เอซิมิลานเนี่ยสามารถบุกมาชนะโรม่าได้ถึง 2 ครั้ง หลังจากนั้นจะออกไปทางเสมอ วันนี้เจ้าบ้านโรม่านะครับที่ยังออกสตาร์ทไม่ค่อยดีในเกมลีกยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ส่วนทางทีมเยือนเอซิมิลานที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงแล้วก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบันชนะมา 3 นัดรวดเลยนะครับ วันนี้ ขออภัยครับชนะมาทั้ง 2 นัดรวด วันนี้จัดไปครับทีมเยือนผมว่าไม่แพ้กดต่อเสมอทีมเยือนได้เลย ฟันธงเอซีมิลานสำราญสุข และไปกันต่อที่คู่สุดท้ายครับที่ผมได้นำมาฝากแฟนๆบิลลี่บ้านผลบอลในวันนี้ คือฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างอัลเมเรียจะพบกับเซลตาบีโกในเวลา 3:00 ตรง คู่นี้เซลตาบีโกบุกมาต่อเสมอนะครับ โดยทั้งสองทีมอยู่ในโซนขีดแดงอันตรายเลยนะครับ โดยเซลตาบีโกอยู่อันดับ 18 อัลเมเรียอยู่รองบ๊วยอันดับ 19 ของตาราง เดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมกันเลยครับ โดย 3 เกมแรกครับของทีมเจ้าบ้านอัลเมเรียเนี่ยโอ้ผลงานไม่สู้ดีเลยครับ นัดแรกเนี่ยเปิดฤดูกาลมา เปิดบ้านพ่ายกับราโยบรากาโนไป0-2 นัดที่2เนี่ยก็ยังเล่นในบ้านนะพ่ายให้กับเรอัลมาดริดไป1-3 และนัดที่ 3 บุกไปเยือนคาดิสก็ยังเมาหมัดไม่หายนะครับทำได้เพียงเสมอกันไป1-1 แถมเกมนั้นนี่ยังเดือดเลยนะครับโดนใบแดงไปฝั่งละคนด้วยนะครับส่วนทางด้านเซลต้า3นัดแรก ก็ไม่ดีเหมือนกันครับยังเมาหมัดไม่หายเช่นเดียวกัน นัดแรกเนี่ยเปิดบ้านพ่ายให้กับโอซาซูน่าไป 0-2 นัดที่2ครับบุกไปเยือนเรอัลโซเซดัดเสมอไป1-1 และนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านพ่ายกับเรอัลมาดริดไป0-1 3 นัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอเพียง 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกม สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับอัลเมเรียเปิดบ้านเสมอเซลตาไป 2-2 และเกมต่อมาเนี่ยอัลเมเรียเปิดบ้านพ่ายไป 3-1 เกมที่ 3 ครับ เซลตาเอาชนะอัลเมเรียในบ้านได้ 1-0 แล้วก็เซลตาบุกไปพ่ายอัลเมเรีย 1-3 แล้วก็นัดล่าสุดที่เจอกันเซลตาสามารถเสมออัลเมเรียได้2-2 นะครับ สรุปแล้วคืออัลเมเรียสามารถเอาชนะได้ 1 เสมอ 2 และเซลตาชนะได้ 2 สถิติเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทางเซลตาเหนือกว่านิดๆนะครับคุณผู้ชม แนวโน้มผู้ชนะครับคู่นี้สูสีกันมากครับถือว่ามีโอกาสแพ้ชนะเท่าๆกันเลยครับโดยอัลเมเรียมีโอกาสชนะ 36% เสมอกัน 28% และเซลตาก็มีโอกาสชนะ 36% เท่ากันครับ ไปดูตารางคะแนนกันครับ ทั้ง 2 ทีมก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ ยังต้องหนีตกชั้นกันต่อไปครับหนทางอีกยาวไกล โดยอัลเมเรียอยู่ในอันดับที่ 19 และทีมเยือนเซลตาบีโก้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 18 ครับ เกมนี้ก็ถือว่าสำคัญมากสำหรับทั้ง 2 ทีม เรามาฟันธงคู่นี้กันเลยครับ ฟุตบอลลาลิกาสเปน อัลเมเรียพบกับเซลตาบีโก้เตะเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ราคาเซลตาบีโก้ต่อเสมอนะครับ วันนี้เหมือนผีเน่าลงผุเลยครับแม่หนีบ๊วยครับมาเจอกันเอง ทั้ง 2 ทีมยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นทั้งคู่นะครับ เตะมา 3 แมตช์ยังไม่ชนะใครเลยทั้ง 2 ทีม แต่ผมแนะนำครับถือหางทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ดีกว่าครับ เพราะยังมีทีเด็ดที่มากกว่าเจ้าบ้าน วันนี้ทีมเยือนไม่แพ้แน่นอนครับ ผมฟันธงไปเลยครับเซลตาบีโก้นั้นโก้จริง ๆ และทั้งหมดนี้ครับคือการฟันธงฟุตบอลทั้ง 5 คู่ประจำวันนี้นะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ